สวัสดีครับ วันนี้ จะมาเสียบยอด ฝรั่งนะครับ บนตอ กิ่งตอนนะครับ กิ่งตอนฝรั่งสุโขทัยครับ เสียบยอดแบบยาวไปเลยครับ นี่ครับ อุปกรณ์ก็มีดก็ต้อง พ่นแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อหน่อยนะครับ แล้วก็เช็ดให้แห้ง ครับเวลาปาดก็ปาด ประมาณสัก1 นิ้วนะครับ นิ้วครึ่งถึงนิ้วครึ่งครับ ประมาณนี้นะครับ1 นิ้วครึ่ง อันนี้เป็นยอดพันธุ์ดีนะครับ พอดีว่าจะเสียบ แบบยาวเลยครับ มันมีด้านแคบกับด้านกว้างครับพอดี ผมชอบปาดด้านนี้ ปาดให้เรียบนะครับ ถ้ามันไม่เรียบก็ ซ้ำได้ครับ แต่ถ้า ปาดทีเดียวแล้วมัน เรียบเลยก็จะดีครับ สั้นไปหน่อย ถ้าตอกับกิ่ง มันไม่เท่ากันก็ให้มันชิด ด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ชิดด้านใดด้านหนึ่ง ผมจะมัดด้วยยางนะครับ ยางวง มัดด้วยยางก็ดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า มันจะ ไม่ น้ำมันจะไม่ขังครับน้ำจากต้นตอนะครับมันจะไม่ขัง นะครับ แล้วก็เอาไปเข้าถุงอบนะครับ ประมาณ 21 วันครับ สวัสดีครับ วันนี้มาติดตามนะครับ เสียบยอดฝรั่งแบบยาวเลยนะครับ พอดีว่าเสียบไว้ตั้งแต่วันที่ 23 นะครับ 23 กันยา วันนี้วันที่ 13 พอดีก็ 21 วันนะครับ 21 วันพอดีนะครับ ก็เลยจะมาเปิดถุงกันหน่อย ถุงนี่ก็ไม่ใช่ถุงใหม่นะครับ บางคนก็ไม่ใช้นะครับ ใช้รอบเดียว หรือไม่ก็ จริงๆมันต้องค่อยๆเจาะก่อน ค่อยๆเจาะให้เขาปรับสภาพอากาศแต่ทีนี้ จะมาเปิดดูสักหน่อย ถ้ายอดแบบเนี้ย ติดครับติดละ แต่ถ้าแบบนี้ก็ น่าจะไม่ติดครับเหี่ยวๆแบบนี้ไม่ติด แบบนี้น่าจะติดครับ ถุงนี้ดูแล้ว จะไม่ค่อยติดนะครับถุงนี้ <laughs> ถุงนี้ติดบ้างครับ 2 3 ก็ อันนี้เปิดให้ดูเฉยๆนะครับ แต่ว่าเดี๋ยว จะรวบถุงไว้แบบนี้ ให้มันมีช่อง เล็กๆ ให้มันมีช่องเล็กๆแล้วก็ผูกไว้ใหม่ สักประมาณ3 วันครับถ้าเป็นเสียบยอด ที่มันอ่อนๆแบบนี้นะครับ ถ้ามันไม่ปรับสภาพอากาศเนี่ยเดี๋ยวมันก็ยอดมันจะเหี่ยวไปเลย ถ้าเราเอาออกมาเลยนะครับ ก็ผูกไว้เหมือนเดิมอีกสัก ผูกให้มีรูเล็กๆนะครับ อีกประมาณ3 วัน ถึงจะเอานำออกจากถุงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ